Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till
สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้คุณอยู่กับ Sale Bill นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับบิวจะพาไปดูอีก product หนึ่งของ Mitsubishi นะครับก็คือเจ้า Mitsubishi Xpander Minor Change คันนี้นะครับคันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับราคานะครับณปัจจุบันนะครับเปิดตัวอยู่ที่ 905,000 บาทนะครับผมถ้าเป็นสีปกติที่ไม่ใช่สีขาวมุกเนี่ยจะอยู่ที่ราคา 895,000 บาทนะครับสำหรับสีขาวมุกก็ต้องเพิ่ม 10,000 บาทนะครับ เดี๋ยววันนี้บิวจะพาไปรีวิวในส่วนของแต่งล้วนๆเลยนะครับว่าเจ้า New Xpander คันนี้นะครับที่มาพร้อมกับโปรโมชั่นของบิวเนี่ย คุณลูกค้าจะได้อะไรไปบ้างนะครับ สำหรับเจ้า Xpander คันนี้นะครับผมส่วนที่ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ส่วนแรกเลยนะครับ ในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้านะฮะเดิมๆทีแล้วนะครับ ในรุ่นของ Xpander GT เนี่ยจะไม่มีในส่วนของโลโก้ฝากระโปรงตัวนี้นะครับ เราก็ได้ทำการติดตั้งโลโก้ Xpander สีแดงแบบนี้เลยนะครับ ที่ติดตั้งอยู่ที่ฝากระโปรงด้านหน้านะครับ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถเลยนะครับ และต่อมานะครับสำหรับ part ที่ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับเจ้า Mitsubishi Xpander คันนี้นะครับในส่วนของไฟหน้านะครับเดิมทีแล้วเนี่ยไฟหน้าของ Xpander เนี่ยจะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะครับอย่างที่บิวได้รีวิวไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่าไฟหน้าของ Xpander เนี่ยเดิมทีแล้วสเปคที่มาจากอินโดเนี่ยจะเป็นตัวไฟหน้าฮาโลเจนนะครับเราได้ทำการจัดการเปลี่ยนไฟหน้าเป็น LED projector กันเลยนะครับในส่วนของไฟหน้า LED เนี่ยประโยชน์ของมันคือความสว่างที่เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของอายุการใช้งานที่ทนทานมากขึ้นด้วยนะครับความร้อนก็จะน้อยลงจากหลอดฮาโลเจนด้วยนะฮะ และต่อมานะครับที่บิวจะพาไปดูก็คือในส่วนของสเกิร์ตหน้าตัวนี้นะครับเป็นสเกิร์ตหน้าของ Victor นะครับเป็นรุ่นที่มีไฟ LED ด้านหน้าด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นไฟหน้าที่ครอบตัวไฟตัดหมอกของเราอีกทีนึงนะฮะเป็นสเกิร์ตหน้าของ Victor นะครับที่มีขีดแดงด้านหน้าสไตล์เท่ๆตัดกับตัวสีขาวมุกของรถไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูชุดแต่งด้านข้างกันต่อนะครับว่าในส่วนของ Xpander คันนี้นะครับจะเพิ่มเติมชุดแต่งอะไรไปบ้างนะครับ มาถึงส่วนด้านข้างกันต่อนะครับสำหรับตัว Mitsubishi Xpander คันนี้นะครับเริ่มต้นกันในส่วนแรกนะครับในส่วนที่ติดตั้งเพิ่มเติมไปนะครับก็คือในส่วนของกันสาดข้างตัวนี้นะครับประโยชน์ของมันก็คือเวลาเราจอดรถร้อนๆนะครับเราสามารถลดกระจกลงนะฮะเพื่อระบายความร้อนให้กับตัวรถได้นะครับและเพิ่มเติมในส่วนของกันรอยมือจับตัวนี้นะครับเป็นการรอยมือจับ ลาย Kevlar นะของลาย Xpander เลยนะครับจะป้องกันรอยขีดข่วนนะครับเวลาเราใส่แหวนแล้วเวลาเราก้าวขึ้นรถนะครับเวลาเราเปิดรถนะอาจจะทำให้เกิดความเสียหายให้กับตัวรถได้นะครับ ต่อมาชุดตกแต่งที่เพิ่มเติมที่บอกไว้ตอนแรกนะครับก็คือในส่วนของ สเกิร์ตข้าง Victor นะครับตัวนี้เป็นสเกิร์ตข้าง ที่มีขีดสีแดงด้วยนะครับเป็นสเกิร์ตข้างของสำนัก Victor นะฮะจะเป็นตัวดำขีดแดงตัวนี้นะครับสำหรับตัวสเกิร์ตข้างตัวนี้นะครับเป็นชุดสเกิร์ตข้างของชุด Victor นะครับที่มีสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังและสเกิร์ตข้างนะครับเป็นของสำนักแต่งของ Victor นะลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับณตอนนี้ที่บิวมีจำหน่ายอยู่นะจะเป็นสเกิร์ตของ Rider M มีสเกิร์ตของ Victor สเกิร์ตของ Lykan สเกิร์ตของ Nectar นะครับ จะเป็น4สำนักนี้นะครับที่เป็นชุดแต่งของ Xpander นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าสนใจแบบไหนชอบแบบไหนนะครับบิวมีแคตตาล็อกทำไว้ให้แล้วนะฮะติดต่อเข้ามาทางไลน์ของบิวได้นะครับบิวจะจัดการให้นะครับว่า ชุดแต่งแต่ละรูปแบบเป็นยังไง ลูกค้าชอบแบบไหน ลูกค้าเลือกเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวบิวจะพาไปดูของแต่งต่อนะครับสำหรับตัวด้านหลังนะของ Xpander ตัวนี้นะครับว่าลูกค้าท่านนี้ได้เลือกตกแต่งอะไรไปอีกนะครับ มาถึงด้านหลังกันบ้างนะครับ ในส่วนของ Xpander คันนี้ที่ชุดแต่งที่ติดตั้งเพิ่มเติมไปนะครับ ก็คือ ในส่วนของสเกิร์ตหลังตัวนี้นะครับ เป็นสเกิร์ตหลังของ Victor เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหลังตัวนี้เป็นชุดที่ติดตั้งให้ลูกค้าฟรีๆนะครับ อยู่ในแคมเปญส่วนลดของบิวเลยนะครับ ส่วนสเกิร์ตหลังหล่อๆแบบนี้นะครับ มีของสำนัก Victor นะมีของสำนัก Rider M มีของสำนัก Lycan Nexter นะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าอยากจะได้สเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังแบบไหน อย่างที่บิวบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการรีวิวของแต่งนะครับ ที่บิวบอกว่าคือรีวิวของแต่งโดยเฉพาะเลยนะสำหรับ Xpander คันนี้นะครับว่าลูกค้าอยากจะตกแต่งแบบไหน อยากจะเลือกแบบไหน และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมสำหรับชุดแต่งที่บิวได้กล่าวมาขั้นต้นนะฮะลูกค้าไม่จำเป็นต้องเพิ่มตังค์แม้แต่บาทเดียวนะครับ อยู่ในแคมเปญของแถมของบิวทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับในชุดแต่งรอบคันของ Xpander Minor Change คันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าแนวทางตกแต่ง Xpander คันนี้นะครับถูกใจพี่ๆท่านไหนนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้บิวด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.